สวัสดีค่ะ วันนี้จะจะมารีวิวที่พักดีใกล้สนามบินสุวรรณภูมิ มีสระว่ายน้ำใกล้ตลาดใกล้เซเว่นแถมมีบริการรถรับส่งไปสนามบินสุวรรณภูมิฟรีด้วยค่ะ ซึ่งโรงแรมนี้มีชื่อว่า Grand BS Airport Hotel Suvarnabhumi ค่ะ ไปชมกันเลย เมื่อเราเดินทางมาถึงสนามบินสุวรรณภูมิเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราไปที่ชั้นสองนะคะ ประตูสาม ประตูสี่นะคะ ของอาคารผู้โดยสารขาเข้านะคะ ตรงนั้นนะคะจะมีสตาฟของโรงแรมนะคะ โชว์ป้ายชื่อโรงแรม Grand BS สุวรรณภูมิอยู่นะคะ ให้เราไปติดต่อสตาฟนะคะ แจ้งว่าจะไปเช็คอินที่โรงแรมนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะขับรถไปส่งเราที่โรงแรมค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นบริเวณล็อบบี้นะคะ ไว้เช็คอินเข้าห้องพักค่ะ เมื่อเราเช็คอินเสร็จนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นทางระหว่างที่จะเดินขึ้นไปที่ห้องพักนะคะ จริงๆตรงนี้เป็นบริเวณสระน้ำนะ ถ้าเกิดกลางวันก็จะมองเห็นสระน้ำชัดกว่านี้นะคะ เหมือนภาพที่เดี๋ยวจอยจะขึ้นภาพให้ดูนะ แล้วก็ ตอนนี้จอยถ่ายคือมาถึงตอนเย็นดึกแล้วนะคะ ก็เลยไม่ไม่ค่อยมองไม่ค่อยเห็นบรรยากาศข้างนอกเท่าไหร่ แต่ว่าเราจะเห็นบรรยากาศตอนกลางคืนนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปชมห้องพักกันค่ะ ซึ่งห้องพักนะคะจะเป็นระบบคีย์การ์ดนะคะ แบบสัมผัสนะคะ ก็คือเอาคีย์การ์ดสัมผัสกับบริเวณหน้าประตูนะ มันก็จะเปิดออกแล้วก็จากนั้นเอาคีย์การ์ดมาเสียบตรงนี้นะคะ จากนั้นนะคะเรามาดูที่ตู้เสื้อผ้าค่ะ ตู้เสื้อผ้าเป็นแบบตู้เสื้อผ้าแบบเปิดนะ มีไม้แขวนแล้วก็ข้างๆตู้เสื้อผ้ามีไฟฉายค่ะ ถัดมานะคะจะมีระบบไฟนะคะ เป็นระบบแบบสัมผัสนะ เปิดปิดไฟใช้มือสัมผัสนะคะ ไม่ได้เป็นปุ่ม แล้วก็ข้างๆที่เปิดปิดไฟก็จะมีที่ชาร์จแบตนะคะ มีทั้งแบบเต้าเสียบแล้วก็เป็น ยู เอส บี ค่ะ ดูไฮเทคเหมือนกันนะ แล้วก็ถัดมาเป็นที่นอนนะคะ แล้วก็มีผ้าเช็ดตัวให้คนละสองผืนนะคะ มาสองคนก็สี่ผืนนะ แล้วก็มีโทรทัศน์นะคะ โทรศัพท์นะ แล้วก็มีรีโมทนะคะ มีชากาแฟ ถ้วยชากาแฟ มีกาน้ำร้อนนะคะ ไว้ชงชากาแฟ แล้วก็มีน้ำเปล่าให้สองขวดนะคะ มีตู้เย็นขนาดเล็ก ข้างๆตู้เย็นเป็นถังขยะนะคะ แล้วก็ถัดมาจะมีกระจก มีเก้าอี้นะคะ มีที่เสียบปลั๊กอีกที่หนึ่งนะคะ ข้างๆกระจกด้วยค่ะ ข้างๆถัดมานะคะ ตรงนี้จะเป็นระเบียงค่ะ ตรงระเบียงนะคะ จะมีเก้าอี้สองตัวนะคะ มีโต๊ะนะคะ แล้วก็วิวระเบียงประมาณนี้ค่ะ ซึ่งถ้าเกิดเรามองจากวิวระเบียงตรงนี้ไปนะคะ เราจะสามารถเห็นสนามบินสุวรรณภูมิได้ด้วยนะคะ จะอยู่บริเวณตรงมุมนู้นเลยค่ะ คราวนี้เรามาดูห้องน้ำกันค่ะ ในห้องน้ำก็จะมีไดร์เป่าผมให้นะคะ มีที่เสียบปลั๊กของไดร์เป่าผมนะ มีแก้วน้ำเปล่าสองแก้วไว้ให้สำหรับแปรงฟันนะคะ มีสบู่แชมพู แล้วก็มีที่อาบน้ำนะคะ เป็นฝักบัวนะคะ สามารถปรับได้เป็นทั้งน้ำร้อนแล้วก็น้ำเย็นได้นะคะ สิ่งหนึ่งที่จะชอบของโรงแรมที่นี่นะคะ ก็คือทีวีนะคะ เราสามารถดูได้ทั้ง Netflix นะคะ ทั้ง YouTube นะคะ แล้วก็ Prime Video นะคะ ซึ่งทำให้เราสามารถนอนดูซีรีส์ดูหนังนะคะ เพื่อพักผ่อนก่อนที่เราจะออกเดินทาง ขึ้นเครื่องบินนะคะ หรือว่าหลังจากที่เราเดินทางขึ้นเครื่องบินมาแล้วนะคะ อยากจะพักผ่อนรีแลกซ์ด้วยการดูหนังดูซีรีส์ก็สามารถดูได้ด้วยค่ะ และที่โรงแรมมี service guide ด้วยค่ะ ซึ่งในนี้นะคะก็จะมีเมนูอาหารต่างๆนะคะ แล้วก็พร้อมกับบอกราคาด้วยนะคะ ราคาเท่าที่ดูก็ค่อนข้างสูงพอสมควรนะ ก็เป็นราคาของโรงแรมนั่นแหละค่ะ เราสามารถสั่งอาหารเข้ามากินที่ในห้องได้นะคะ ราคาก็ตามที่โชว์ไว้เลย อย่างเช่นอาหารตามสั่งก็อย่างน้อยก็คือ หนึ่งร้อย บาทขึ้นไปโดยประมาณนะคะ มีเมนูอาหารกินเล่น มีเมนูที่เป็นซุปนะคะ แล้วก็มีเมนูเครื่องดื่มด้วยค่ะ อย่างเช่นน้ำอัดลมประมาณ สามสิบ บาท น้ำแร่ ยี่สิบ บาทค่ะ เมื่อถึงเวลาที่เราแจ้งทางโรงแรมไว้นะคะ ว่าจะขอให้รถรับส่งนะคะ ไปส่งที่สนามบินสุวรรณภูมิ ก็จะมีรถตู้มาจอดรอรับเลยนะคะ แล้วก็เขาก็จะมาส่งเราที่สนามบินสุวรรณภูมิค่ะ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงแล้วใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ แล้วแต่ว่าช่วงนั้นรถติดหรือไม่ติดด้วยค่ะจากข้อมูลใน Google Map นะคะ ระยะทางจากสนามบินสุวรรณภูมิไปที่โรงแรมจะอยู่ที่ประมาณ ห้า กิโลเมตรค่ะ ส่วนระยะทางจากโรงแรมนะคะ ไปสนามบินสุวรรณภูมิจะอยู่ที่ประมาณ เก้า กิโลเมตรค่ะ และถ้าเกิดเราอยากจะเดินจากโรงแรมนะคะ ไป 7-11 นะคะ ก็ระยะทางประมาณ สามร้อย เมตรค่ะ เดินประมาณ สี่ นาทีนะคะ แล้วก็ระยะทางจากโรงแรมไปที่ตลาดนะคะ สองร้อย เมตร ประมาณ สาม นาทีค่ะ ก็ไม่ไกลเลยนะคะ ส่วนเรื่องราคาที่พักนะคะ จากที่จอยไปพักมาสองครั้งนะคะ ครั้งแรกไปพักช่วงเดือนมิถุนาของปีที่แล้วนะคะ ราคาหนึ่งคืนนะคะ อยู่ที่ประมาณ หกร้อย บาทค่ะ ส่วนครั้งที่สองไปพักช่วงเดือนกันยานะคะ ของปีที่แล้วนะคะ สองคืนนะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ หรือ หนึ่งพันแปดร้อย นะคะ ก็จะตกคืนแล้วประมาณ เก้าร้อย บาทค่ะ ซึ่งทั้งสองครั้งนะคะ จะไปพักในห้องพักแบบเดียวกัน ก็คือเป็น Deluxe Superior เหมือนกันค่ะ แต่ว่าราคาไม่เท่ากันอย่างที่บอกไปแล้วนะคะ ดังนั้นนะคะ หากใครสนใจที่จะจองที่พักของที่นี่นะคะ แนะนำให้ลองเช็คราคาจาก booking dot com จาก Agoda ดูก่อนเปรียบเทียบกัน แล้วก็อาจจะลองโทรไปถามโรงแรมโดยตรงนะคะ ว่าตอนนี้ราคาห้องพักนะคะ ตกคืนละเท่าไหร่ เพื่อใช้ในการพิจารณาการตัดสินใจการจองอีกทีนึงค่ะ ส่วนรายละเอียดของที่พักนะคะ จอยจะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้นะคะ ซึ่งจอยไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียใดๆกับทางโรงแรมนะคะ เขาไม่ได้จ้างมารีวิวนะ ก็เห็นแค่ว่ามันดีนะคะ ก็เลยอยากบอกต่อเฉยๆค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ส่งต่อ กดติดตามหรือกด subscribe นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนชมคลิปวิดีโอใหม่ๆนะคะ หรือว่าจะเข้าไปชมคลิปวิดีโออื่นๆดังนี้ค่ะ